สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันที่ 22 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 00 00 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 40 40 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 240 240 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันที่ 22 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า